ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่ กับ
ยังไม่จบ ข้าวโพดลุงเนี้ยว
ไร่ข้าวโพดลุงเนี้ยว
เออ
นะครับผมไม่ใช่ลุงเงี้ยวนะยังอยู่ ลุงเงี้ยวพามาดูข้าวโพดโอ้อยากให้ดูมากเลยตั้งแต่อยู่ไร่
เออ
ป่ามะกรูด
มันละใช่ไหมครับลุง
เอออยากให้ดู
ลุงเนี้ยว มันมันยังไงข้าวโพดนี่
ฝักใหญ่เออ
ฝักใหญ่
โพดข้าวเหนียว
ยาว
มันเขียวดี
อ่ะ
ข้าว
ไงน่ะ
เขียวดีอ่ะ
เหนียวนะเนี่ยข้าวโพดข้าวเหนียวนะ
ข้าวโพดข้าวเหนียวใช่ไหมครับ
เขียว
ไม่ใช่
ผม
โพดข้าวเหนียว
ข้าวโพด
ข้าวเหนียว
เออโพดข้าวเหนียว
ไม่ใช่ข้าวโพดแป้งข้าวโพดอาหารสัตว์
ไม่ใช่
เออไม่ใช่
ไม่ใช่
พวกข้าวเหนียวเนี่ยอีก
ไม่ใช่
อ๋อข้าวโพด
ห้าวันก็ขาย
คนกิน
ทานใช่ไหมครับ
ได้ละ
คนกินคนกินนี่นะโพดต้ม
ข้าวโพดทาน อ๋อ
ขาวขาวข้าวโพดขาว
พัน พันพันอะไรครับคุณลุง
สวิตไว้
บิ๊กไว้สวิตไว้ยี่
สวีท ไว
เออ
ห้าเนี่ย
ไม่ใช่วีทไวนะ
ไม่ใช่
สวิตไว้
ส สวิ
สวิต
ยี่สิบห้า
ตไว
อีกประมาณ
เออ
อ๋อ
ห้าหกวันก็กินได้แล้วเนี่ย
สวิต
ไว้
สวิตขาว
สวิตขาว
อ่าฮะ
ใช่ไหมครับปกติข้าวโพดเนี่ยผมเคยทานข้าวโพดพันธุ์สวิตอ่ะจะเป็นข้าวโพดเหลือง
เออ
ข้าวโพดเหลือง
ใช่ใช่ใช่
อันนี้
ขาว
ขาว
อันนี้ขาว
อันนี้มันข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวขาว
มันขาวยังไงเดี๋ยวต้องขอคุณลุงช่วยดูหน่อยนะครับว่า
ต้องแหวก
พันธุ์สวิตไว้ ครับผม
มัน
แต่มัน
ต้องแหวกเอาง่ายๆก็ได้ครับ
ออกเม็ด แก่หรือยัง
ไม่แก่
ขอคุณลองดู
นู่นไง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 ฝั่งนู่น
แล้ว
ไหนครับนี่ครับ
ยังต้องผมมันแห้งก่อนถึง
ยัง
มันยังยัง
จะแก่
อันนี้
ยังไม่ออก
มันมี
ยังไม่แก่
มียังไม่แก่หรอกเคย
ยังไม่แก่
อันนี้คุณลุงใช้เขียวฉีดยังไงอ่ะ
เห็นแล้ว
ตัวเนี้ย
สองสองเป้เหมือนกัน
ต้องให้
สองเป้แต่แคปซูล
เม็ดหนึ่งสองเป้เหมือนกัน
โอ้โห
เม็ดหนึ่งสองเป้
เม็ดหนึ่งสองเป้
เม็ดละเม็ดละห้าสิบ
standard ครับ
ลิตร
หนึ่ง ลิตรลิตร
น้ำห้าสิบลิตร
เม็ดห้าสิบลิตรโอ้โหมิน่าล่ะฝัก
เออ
ประมาณอีกห้าวัน
วิธีวิธีการดูคุณลุงว่าฝักสมบูรณ์ในดูยังไง
ก็ อ่าอ่า
เนี่ยใหญ่
ครับ อ่าดูดูวิธีการ
ผมนี่ดีเนี่ย
อันนี้อันนี้
สมบูรณ์จัด
ผมดก
ผมดก
ผมดกนะครับผมดกนะครับ
ผมดก ครับ
ใหญ่แล้วก็ ฉีกดูได้ไหมครับคุณลุง
ได้ได้ยังไม่
มัน
ลุง
แก่ยังไม่แก่แต่ฉีกได้
ฉีกนี้ฝักใหญ่ๆหน่อย
อ๋อผมจะดูว่ามันมัน
นี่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 
นี่นี่นี่ดูนู่น
พี่ก็ฉีกแล้วเนี่ย
เมล็ดเมล็ดเมล็ดเป็นยังไงมั่ง
ดูได้ครับดูได้
ครับ
ดูเลย
ไม่เป็นไร
ครับ
ดูไป
อัน
ไม่เป็นไร
เถอะ
นั้นมันยังไม่ออกไง
ครับผม ดูดู
ไม่ก็พอ
เนี่ย เนี่ย
อืม
มันก็เริ่มแล้ว
โอ้ย
ประมาณห้าวัน
ใกล้แล้วล่ะ
ไม่ได้แล้วนะ
น่ะ
เนี่ย
ใกล้แล้วล่ะแต่ยังอ่อนเกิน
เขาจะเอากาบ
เนี่ย
อ่อนเกิน
เหลือง
คุณลุงเขาว่าข้าวโพดข้าวโพดที่ดีเนี่ยหนึ่ง
สุดหัวไง
เส้น
สุดหัวทะลุ
อืม
เขาเรียกฝักมันทะลุเนาะ
ครับ
แล้วก็ดูเมล็ดโอ้เมล็ดเรียงสวย
อืม
ไม่มีอะไรไม่มีฟันหลอ
ไอ้ที่มัน
ไม่มีฟันหรอก
ไม่มีฟันหลอจริงๆนะครับเนี่ย
แต่ว่ามัน
ไม่มีฟันหลอจริงๆนะครับ
มันโดนอีเขียวเข้าไป
ถ้าอย่างนี้อย่างนี้เนี่ยเขาขายกันยังไงครับคุณลุง
ดูต้นไม่ยอม
โลละสิบสองบาททั้งเปลือกอ่ะ
ต้นมันไม่ยอมยุบ
ทั้งทั้งนี้นะ โลละสิบสองบาท
ครับ
โอ้
หักเองสิ
เขามาหักเอง
ดูดิ
มาแล้ว
เรามีหน้าที่ชั่งอย่าง
เขามาเอาไปต้มขายอ่ะ
ความร้อนนะ
เดียว
เขามาไปต้มขาย
ดูดิ อันนี้มันเป็นตามันเหรอไงอันนี้ผมถามเป็นความรู้ครับ
ยังไม่ทันแก่
ก็นี่ไงครับเส้นผมเนี่ยมันจะอยู่ที่ปลายเม็ด
และตัวนี้ครับ
หนึ่งเม็ดมันจะมีเส้นผม
อืม
เป็นจุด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 
หนึ่งอัน
อ่า
จุด
เม็ดหนึ่งก็มีเส้นผมหนึ่งอันนะ
นั่นคือไหมข้าวโพด
อ๋อหนึ่งเม็ดนี่จะมี ไอ้นี่หนวดกูไม่ใช่เส้นผมนี่หนึ่งอันใช่ไหม
ครับ
ไหม
ครับ
เออหนึ่งอัน
ข้าวโพดหนึ่งอัน
อ๋อ
เนี่ยแล้วมันจะผสมกับเกสรบนนี่ไงมันจะมา
ครับผมครับผม
ที่ไหมเนี่ยมันจะเข้าไปผสมที่เม็ด
อื ม
ความรู้ความรู้เม็ดข้างบนเนี่ยเนี่ยมันจะ
ความรู้นะครับ
เออ
หล่นมาใส่ไหมข้าวโพดมันจึงจะมีเม็ดโต
ข้าวโพดนี่ตามหลักนี่ปลูกกี่วันครับนี่อันนี้ผมผมว่าที่ผมผมดู
ประมาณสองเดือนครึ่งก็กินได้นะน่าจะนะ
สองเดือนสองเดือนครึ่งเหรอหกสิบวัน
หกสิบห้าวัน
หุย
อันเนี้ยได้หกสิบวันแล้วเนี่ย
หกสิบวันแล้วเนี่ย
สองเดือนครึ่ง
อีกห้าวัน
อีกห้าวันเนาะหักได้
อีกห้าวัน
อีกห้าหกวันฉันก็
แล้วก็ปลูกใหม่ได้อีก
มันก็จะแก่
ปลูกใหม่ได้อีกก็ไถที่ไว้ในเกียมปลูกอีกนะ
โอ้โห เอาง่ายๆปีหนึ่งเนี่ยถ้าปลูกจริงๆเนี่ย
ไถที่ไว้แล้ว
ถุงหนึ่งได้กี่กี่ไร่
ไม่ต่ำกว่าห้ารอบอ่ะ
ใช่
เออ
เพราะว่าหกสิบห้าวันผมว่าไม่ต่ำกว่าห้ารอบ
กว่า
ครับ
เผลอๆเกือบหกรอบอ่ะ
ใช่
ทำทุกปีอ่ะ
อ่า
ทำทุกปีอ่ะ
<laughs> ทำทุกปี
อุ้ย
หน้านาก็ทำนา
นานาก็ทำนาแล้วก็นานี่ก็ทำข้าวโพด
ข้าวโพดนี่ใช้น้ำน้อยกว่าทำนาไหมครับ
น้ำน้ำน้อยกว่าเยอะ
น้อยกว่าเยอะเลยใช่ไหมครับนี่ถามเป็น
สองเดือนสิบห้า
น้อยกว่าเยอะ
ความรู้
วันน่ะ
แค่ลดให้
เออ
ก็คือช่วงหน้านาเราก็ปลูกข้าว
ลดลดให้ชุ่ม
ปลูกข้าว
เราทำของคุณลุงทำข้าวนาปี
ครับข้าวนาปี
ห้าปี
อ๋อปลูกอะไรข้าวไวแสงหรือว่ายังไงครับคุณลุง
มันทำได้ครั้งเดียวไง
ข้าวปังข้าวนาปังอ่ะ
ข้าวนาปังใช่ไหมครับอ๋อนาปัง
ข้าว ข้าวนาปีนี่แหละ
มันทำได้ครั้งเดียวบ้าน
ข้าวมันทำ
ครั้ง
เรา
แต่ว่า
เดียวก็นา นา
นาปี
เออเหมือนเหมือน
นาปี
แต่เอาข้าวนาปังใส่
นาปีแต่เอาข้าวปังมาทำ
อ๋อข้าวนาปังใส่ว่าเดือนมันจะน้อยลง
เออ
ใช่ใช่
อ๋อแล้วก็เอาข้าวโพดลงโอ้นี่ทำทำได้ทั้งปีเพราะว่าข้าวโพดเนี่ยช่วงน้ำน้อยเนี่ยไม่ใช่ฤดูฝนเนี่ยก็ปลูกข้าวโพดใช่ไหมคุณลุง
ปลูกข้าวโพดครับแล้วรดน้ำ
เชื่อ อ๋อ
รดน้ำนี่เราก็รดน้ำมา
แล้วนี่นี่นี่ถ้าถ้าอย่างเงี้ยวิธีการถ้าลากขย่งนี่มันหมายถึงไงครับคุณลุง
มันสมบูรณ์
นี่รากยันไงไม่ยัน
เลอ
ราก
เนี่ย
ถ้ามันมีรากออกสมบูรณ์ฝักมันจะใหญ่ไง
เยอะเนี่ย
อย่างนี้คือสมบูรณ์ใช่ไหมครับ
<laughs> ครับสมบูรณ์มีขาเนี่ยมีขา
ใช่
โอ
ยัน
ถ้ามัน้ไม่ออกราก
ผมเรียกขย่ง
มันนั่นไม่ได้
<laughs> เนี่ยสองชั้นเลยนะครับเนี่ย
ครับ
แปลว่ามันสมบูรณ์มันหาอาหารได้สมบูรณ์
นี่เสียตีสังเกต
อาหารไม่สมบูรณ์
ครับ
ดูต้นเล็กๆนี่ไม่ไม่มีรากเห็นไหมมัน
เออ
ครับครับครับ
มันไม่สมบูรณ์
อ๋อถ้าเป็นนี่รากขย่งสองชั้นเนี่ยสองชั้นเนี่ยดูดู
เออ
สมบูรณ์
จะมีหมดอ่ะจะมีราก
โอ้นี่สมบูรณ์มากเลยอ่ะ
ครับ
โอ้โห
รากมันจะออกเรื่อยๆแล้ว
มีมีทุกต้น
ครับผมครับ
สูงด้วย
นี่ดูต้นเล็กๆไม่มีรากเลย
โอ้
อันนี้คืออะไร ถั่วพู
<laughs> ถั่วพู
ถั่วพู
นี่ต้นเล็กๆมันไม่
<laughs>
ครับ
สมบูรณ์ไม่มีราก
ถั่วพู
อ๋อ
ดอกเหลืองเหลืองเนี่ยดอกม่วงๆเนี่ยคือถั่วพู
อันนี้ต้นหนึ่งนี่ สองฝัก สองฝักก็มี
แต่นี่เป็น
อืม
ใช่ไหมครับ
ถั่วพูเดือน
ครับ
แต่ส่วนมากผมจะเห็นเป็น
เดือนเดียวได้กินแล้วนะ เดือนเดียวได้กินทั้งปีมี
เดือนเดียวได้กินน่ะ
ท่านสองฝักหนึ่งฝัก
พันไหม ถ้าเป็นถั่วพูปีเราจะ
สองฝักเนาะ
อยู่ใน
ถือว่า
ครับผมโอ้โห
กระสอบเยอะ
อ่าปีละ
ถ้าอย่างนี้นี่อันนี้ของคุณลุงปลูกเนื้อที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
เอาเอามาแล้วอันนี้เป็นประมาณสามงานจ้ะ
มีเหรอทางงู
สามงาน
เออ
สามงาน
สามงานนี่เก็บเกี่ยวครั้งหนึ่งนี่เท่าไหร่ครับ
เดือนเดียว
ได้ประมาณกี่กิโล
เป็นหมื่นนะเป็นหมื่น
ฮะ
<laughs> เป็นหมื่นนะเคยได้
เป็นหมื่นบาท
<laughs> เคยได้เป็นหมื่นนะ
ต่อ สามสามงานนี้นะ
ถุงนึงประมาณกี่บาทป้าพิน
ครับ
ถุงละหกร้อยห้าสิบ
นั่นแหละขาย
ต้อง
ลงทุนเท่าไหร่ครับคุณลุงอันนี้ผมถามเป็นความรู้
ได้ ขายได้เป็นหมื่น
หกร้อยห้าสิบ
เอาพันพันข้าวโพดหกร้อยห้าสิบ
เออ
อ่าปุ๋ยปุ๋ยอ่ะอินทรีย์อ่ะอินทรีย์
อินทรีย์ถุงหนึ่ง
ลูกหนึ่งก็สามร้อย
ไม่ถึงลูกไปจอดไปครึ่งลูกเองรองพื้นนะเนาะ
อ่าอ่าอินทรีย์เพราะเคมีลุงไม่ใช้เนาะ
สามร้อย
ไม่ใช่
ยังไงก็ไม่ใช้
สามร้อยปุ๋ย
สามร้อยอ่ะ
เออ
ด็อกเตอร์
แล้วก็
คิดเนี่ยสามร้อยบาท
แล้วก็ฉีดเขียว
แล้วอีเขียวอีก
เขาก็เอา
เขียวนาโนก็เจ็ดวันฉีดสิบวันฉีด
อีเขียวอีเขียว สิบวันฉีดทีหนึ่งก็เดือนหนึ่งสามครั้ง
สิบวันฉีดที เออ
ครั้งละหนึ่งแคปซูล ใช่ไหมครับ
เนี่ยเป้เดียวเนี่ยใช้ฉีดเป้เดียวอะ
ก็
ครึ่งแคปซูลค่ะ
ก็
ครึ่งแคปซูล
ครึ่งอีกละ
เป้เดียวอะ
สองเป้มันจะหนึ่งแคปซูล
<laughs> นี่ใช้เป้เดียวนะฉีดอะ
ครึ่งแคปซูลได้
ในหนึ่งครั้ง
เป้หนึ่งค่ะค่ะ
เออ
แปลว่าเดือนหนึ่งใช้แคปซูลครึ่ง
เออ
โอเค
สองเดือนก็สามแคปซูล
เอาใช่
เฮ้ยลุง
<laughs> ฉีดเป้เดียวนะ
สามแคปซูล
เดินสายอย่างเดียว
เอาแคปซูลร้อยสิบบาทแล้วกันอ๋อขายปลีกร้อยสิบบาท สี่ร้อยห้าสิบบาทอ่ะ
อืม
อืม
สี่ร้อยห้าสิบบาทหกร้อยห้าสิบบาทพันหนึ่งร้อย
อืม
ปุ๋ยอีกสามร้อยเอาปุ๋ยอินทรีย์เนาะรองพื้น
ค่ะ
ลงพื้น
สามร้อยพันสี่ร้อยต้นทุน
ประมาณพันกว่าบาท
โอ้โหให้ค่าแรงคุณลุงสองเดือนเลย เท่าไหร่อ่ะสองพันสามพันไว้เลยเนาะโอ้โหเหลือนะ นี่ถ้าปลูกสักสิบไร่คุณลุงจะเป็นเงินเท่าไหร่อ่ะ
ต้องปลูกทยอยกันมันปลูกที
เก็บไม่ทัน
มันเก็บไม่ทันหรอก
เดียวไม่ได้
เก็บไม่ทัน
ต้องปลูกทยอย
มันจะต้องปลูกได้แค่ประมาณ
พออีนี้ขึ้นแล้วก็มันหมดที่ก่อนไง
หนึ่งไร่เนี่ยนะคะ
นี่เดิน
ครับ
เราก็จะปลูก
ทยอยพออีนี้ขึ้นแล้วก็
มันมันตลาดไม่รองรับหรือว่ายังไง
ไม่ไม่ไม่เราเก็บไม่ทันสิคะ
เราหักไม่ทันหักไม่ทัน
อีกห้าวันเนี่ยคุณเก็บไม่ทันเลย
มันจะมันจะ
มันแก่แล้วเราเก็บไม่ทันไง
มันจะแก่
แก่เร็ว
ภายในสามวันมันจะแก่ปุ๊บแล้วเราขายไม่ทัน
แก่เร็วอะ
คุณลุงฉีดอีเขียวเยอะไปป่ะ
เราขายไม่ทัน
<laughs> ขายไม่ทันอีก
อ่า เพราะนั้นอาทิตย์หนึ่งเราจะลดลดไป
เอ๊ะ แปลกมากเลยคุณลุงใช้อีเขียวมีแต่เก็บไม่ทันอ่ะ
ครับมันเยอะ
มันเยอะแล้วโอ้โหคุณลุงใช้แรงมากเลยนะ
ครับ ครับ
เออเม็ดหนึ่งสองเป้อะ
ครับ
แรงมากเลยอ่ะเก็บไม่ทันจริงๆ โอ้ทำไมป้าไม่หาคนช่วยเก็บล่ะครับคุณแม่อันนี้เป็นครอบครัวเนาะครอบครัวดีกว่า
อันนี้
พอเพียงอ่ะพอเพียง
ทำแบบครอบครัว
ได้เท่าไหร่เราได้เท่านั้นอ่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับเราไม่อยากได้เยอะๆ
ครับ
ใช่ไหมครับคุณลุงจริงๆอยากได้เยอะๆแต่ว่าเราเราพอเพียงละแค่นี้เราอยู่ได้ใช่ไหมครับคุณป้าคุณลุง
ใช่ค่ะ ถ้าเราจ้างเขามากเราไม่เหลือ
งานมันหลายอย่างอะ
เรา
งานมัน
ครับผม
ก็เป็นค่าจ้างหมด
หลายอย่าง
อ๋อ
มันเป็นค่าจ้างหมดไง
เป็นค่าแรง
ก็อย่างนี้ก็ดีนะเช้ามาพลิกอ่าแล้วก็เดินไล่เก็บ
ใช่ ก็ดูไอ้นู้นดูไอ้นี้ดูไอ้นั้น
เห็ด
ก็มีความสุข
มีความสุขนะคุณลุงเนาะโอ้ยอยากมีชีวิตอย่างนี้จัง โอ้ย
เตรียมไถไว้เลยนะครับหยอดเดี๋ยวหยอดอีก
สามงานนี่หมื่นหนึ่งเลยเหรอครับ
ใช่เพราะเรา
สองเดือน
มันจะลงแค่ช่วงถุงหนึ่งก็คือลงอาทิตย์ละถุง
อืม
โอ้โหแล้วมันเก็บได้ต่อเนื่องตลอดเลยนะคุณลุงเนาะ
อ่าใช่ ถ้าเราทำเยอะๆก็คือ
ครับ
ถุงหนึ่งได้เท่านี้
อ่า
พอห้าวันเราก็หยอดใหม่
ครับ
ห้าวันเราก็หยอดใหม่ แล้วมันจะไล่รุ่นเราจะได้ขาย
เออเก็บไล่ไปเรื่อย
ต้น
ทั้งปี
ต้นทุนแค่พันสี่
อืม
ได้มาเป็นหมื่นนี่โอ้โห
ดีกว่าทำอ้อย
อืม
ฉีดฉีดหกฉีดหกรอบ
ครับ
ฉีดหกรอบค่าแรงฉีดสมมติว่าไปจ้างเขาฉีดนะไล่ละประมาณสามร้อยอ่ะ
เราฉีดเอง
อืมนี่ไม่ได้จ้างอ่ะ
ก็ไม่เท่าไหร่นะ
ก็ไม่ได้จ้างเช้าเช้า
ไม่ได้
เออ
มากินเช้า
จ้างทำ
ถึง
เช้าไง
เอง
ถึงเราคิดว่าเรามาจ้างเขาฉีดมันก็ยังเหลือใช่ไหมครับ
มันมันไม่
มันก็ยังเหลือนะอันนี้ผมคิดว่ามันก็ยังเหลืออยู่
เป้ละสามสิบบาท
ก่อนกิน
อืมฉีด
ครับ
ข้าวเช้าก็มาแล้ว
ฉีดแป๊บ
ครับ
แป๊บเดียวก็กลับบ้านแล้ว
เดียว
โอ
ไม่ต้องปิดหน้าปิดตาไม่ต้อง
้
อืมเพราะว่าไม่มีสารพิษ
ปิดนะ
แบบนี้ดีไหมครับลุงดี
อะไร
<laughs> ตอนดีสิครับ
ไหม ลุงมีอะไรจะแนะนำเกษตรกรทางบ้านบ้างไหมว่าหรือว่าคนรุ่นใหม่ๆเนี่ย
เออ เออ
ครับมีมีอะไรแนะนำไหมครับคุณลุงว่าการที่เรามาทำเอ่อคล้ายๆว่า
ให้ทำเกษตรพอเพียงอ่ะ
อืม
เกษตรพอเพียงอ่าไร่ไร่สวนผสม
สบายใจ <laughs>
ไร่นาสวนผสม
อ่าไร่นาสวนผสม มีทุกอย่างเนาะ
อืมครับ
หลายๆอย่าง
ใช่
ได้เงินทุกวัน
นะครับ
ได้เงินทุกวัน
อืม <laughs> ได้เงินทุกวัน
ได้เงินทุกวัน
<laughs>
นะครับไม่ต้องไปดิ้นรนต้องไปแข่งขันใช่ไหมคุณลุง
ใช่
ต้องไปเจออะไรมันมลภาวะทาง ด้าน ควันพิษทางด้านคนเจอคนเยอะอย่างเงี้ยอย่างนี้เรานะมีความสุขนะผมว่ามีความ
ใช่
ครับ
สุขมากเลย
เช้าก็มาไล่แล้ว
ไม่วุ่นวาย
ครับไม่วุ่นวาย
<laughs> ไล่ใคร
ครับผมไม่วุ่นวาย
เช้ามีหน้าที่มาเก็บแล้วก็ไปขายได้ตังค์เก็บขายได้ตังค์โอเคแล้ว
ใช่ โหแล้วอากาศดีนะตอนนี้อากาศดีอากาศดีด้วยครับ
ถ้าเราไปอยู่ในเมืองวุ่นวาย
แล้วคุณลุงที่ผมว่าที่เยี่ยมที่สุดคือเกษตรอินทรีย์
ใช่
จริงๆอินทรีย์
อืมเราต้องเปลี่ยนมาเป็นเกษตรอินทรีย์แล้วเดี๋ยวนี้
เกษตรอินทรีย์แล้วปุ๋ยดินมันก็อยู่ในสภาพที่ไม่ตาย
ครับ ใช่ ดินดีใ
ดินดินเราก็ร่วน
ถ้า
ช่ไหมครับ
ซุย
ครับ
ใช่ ถ้าเราไปใช้เคมีดินมันตาย
ดินดี ดินกระด้าง
ใช่
ครับผมดินกระด้างครับใช้ใช้เยอะๆดินตายครับ
ใช้ไปสองสามปีดินมันตายไง
ครับ
ผมครับ ไม่ถามว่าเคมีดีไหมมันก็ดีแต่ว่ามันก็มีดีปั๊บ
มันดีแค่ ปีสองปี
ดีสองปี
แล้วพาให้ดินเราตาย
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โห
ผลสุดท้ายเกษตรกรก็ตาย
มะละกอ
ลองเปิดใจดูนะครับเกษตรกรหลายท่านที่ชมรายการนี้อยู่พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสจริงๆนะครับตอนนี้สถานการณ์หลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแล้ง
แรง
นะครับเรื่องของเอ่อเศรษฐ
พืชพันธุ์เกษตรถูก
พืชพืชผลทางการเกษตรถูกนะครับ
ราคาถูก
อ่าอู้หลายๆอย่างทั้งเศรษฐกิจทั้งอะไรด้วยใช่ไหมครับถ้าเราไม่หันกลับมามองในส่วนของเราเองใช่ไหมครับแล้วก็หาอะไรที่มัน ใช่อ่ะใช่ไหมคุณลุงใช่แล้วเรารู้สึกว่าใช้แล้วเนี่ย
ต้องทำหลายๆอย่าง
ทำหลายๆอย่าง
<laughs>
ใช่ไหมครับทำหลายๆอย่างแล้วก็ศึกษานะครับ
เออ
ศึกษาว่า พื้นที่ของเราเนี่ยสามารถปลูกอะไรได้บ้างอันดับแรกสองมีตลาดรองรับหรือเปล่า
เออ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ถ้าปลูกดกมาเยอะไม่มีตลาดรองรับก็ อย่างน้อยเราก็ทานเองได้คิดในแง่ดีนะครับ ที่เหลือมันเสียเหมือนพริกคุณลุงอ่ะ
เออ เออ
เก็บไม่ทัน
เก็บไม่ทัน
โอ้โหเสียดายโอ้โหเดี๋ยววันไหนเก็บไม่ทันโทรบอกผมนะเดี๋ยวมาช่วยเก็บ
ไอ้ที่มันเก็บไม่ทันคือแมงมันต่อยไงมันต่อยแล้วมันจะหล่น
ครับผมครับ
อืม
อื
มันก็เลยแดงหล่นเต็ม
มถ้าจะคุยกับลุงหรือว่าอะไรเนี่ยพี่พินให้ต่อสายให้ได้ปรึกษาได้
ส่วนมากอะป้าจะเป็นคนขายนี่ก็เป็นคนทำ
อ๋อครับ
ครับ
ป้าเป็นการคลัง
ผม อ๋อครับผม สอบถามหรือว่ามาโทรมามาขอรับซื้อจากสวนก็ได้
ครับ
นะครับปลอดสารพิษสาร
ลุงเป็นคนเกษตร
ใครผ่านมาแถวเนี้ย
หรือจะมาเยี่ยม
ได้
ครับผมมาเยี่ยม
ชมสวนก็ได้
เออ
ชมสวนก็ได้
มาทำสวนก็ได้
ครับ
ครับผมอย่างนี้สมมติว่าถ้ามี มีอย่างนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาผ่านมาแถวเนี้ยเขาอยากจะซื้อเห็ดกลับบ้านอย่างเงี้ย
ใช่เลย
โทรมาเข้ามาขอซื้อจากหน้าฟาร์มได้
ได้เลย
ได้
นะครับ
ได้ได้
ใช่ไหมครับได้ราคาพิเศษด้วย
มาซื้อที่ฟาร์มมันเป็นของสดๆเนี่ย
ของสดๆแล้วก็ปลอดสารพิษสารเคมีแน่นอนวัน
อืมเป็นของสดๆเนี่ย
ครับ
นี้รายการเกษตรห้าห้าห้าปลดหนี้ช่องรวยนะครับก็ต้องขอกราบลาท่านผู้ชมนะครับ
เรามีทุกอย่าง ปลูกปลูกตอนไหนก็ได้ใช่ไหมพี่
ได้
นะครับผมนะครับคุณลุงขอบคุณมากครับที่ให้ความรู้นะครับคุณป้าอ่า
ครับผม
ค่ะ
พี่
ครับผม